สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสมุนไพรที่อยู่ในตำราสรรพคุณยาของกรมหลวง วงศาธิราชสนิทฉบับพิมพ์ครั้งที่สาม มีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ มาดูเรื่องของนมสวรรค์ ท่านระบุไว้ว่านมสวรรค์มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย มันหมายถึงต้นไหน ต้นนมสวรรค์หรือพนมสวรรค์เนี่ยหรือต้นพวงพีเนี่ยคิดว่าคนที่อยู่ตามชนบทหรือคนที่อยู่ในวงการสมุนไพรแพทย์แผนไทยก็คงรู้จักอยู่แล้วแหละ แต่ในหนังสือเล่มนี้ที่พิมพ์เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า แยกเป็นนมสวรรค์ตัวผู้กับนมสวรรค์ตัวเมีย เรามาดูกัน อันนี้ข้อมูลจากเว็บเม็ดไทยนะคะ ที่จะรวบรวมตำราข้อมูลสมุนไพรต้นไม้หลายๆตำราเอามาเขียนระบุเอาไว้ว่า นมสวรรค์ตัวผู้ นมสวรรค์มีสองชนิดนะคะ ชนิดดอกขาวจะเรียกนมสวรรค์ตัวผู้ และอีกชนิดเป็นดอกสีแดงเรียกว่านมสวรรค์ตัวเมีย อันนี้เป็นดอกแดงเนาะ ส่วนดอกขาวเนี่ยในวงการต้นไม้จะเรียกว่าดอกเหลือง แต่ถ้าในตำรายาจะเรียกว่าดอกขาว อันนี้เขาจะมาจากแหล่งอ้างอิงเล่มที่หก ชุดที่หก ก็คืออันนี้ ฐานข้อมูลทางวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ก็อันนี้เป็นรากเดียวที่ค้นเจอนะคะ ที่เราจะพบว่ามีการแยกตัวผู้ตัวเมีย โดยดอกสีเหลืองหรือดอกสีขาวเป็นตัวผู้ แล้วก็ดอกสีแดงเป็นตัวเมีย แต่เรามาดูต้นจริงกัน อันนี้ชุดเก่าบานนานละ ก็จะเริ่มโรย อันนี้คือดอกพนมสวรรค์หรือนมสวรรค์ดอกสีขาวนะคะ อันนี้ยังตูมอยู่ อันนี้ก็จะเห็นจากไกลๆหน่อยเป็นนมสวรรค์หรือพนมสวรรค์ดอกสีขาว หรือถือว่าเป็นดอกสี คือในวงการไม้ประดับอาจจะเรียกสีเนี่ยว่าเป็นสีเหลือง แต่ถ้าในวงการสมุนไพรจะเรียกว่าเป็นสีขาวแล้ว ในวงการหมอยาโบราณก็จะเรียกว่าเป็นนมสวรรค์ตัวผู้เนาะ พูดถึงเอาไว้ว่ายังไง จะกล่าวถึงสรรพคุณนมสวรรค์ตัวผู้ ต้นนั้นรู้แก้พิษตะขาบ อ่า ใครมีปลูกไว้ไม่ต้องกลัวพิษตะขาบ ใบนั้นรู้แก้ลมในทรวงอก ดอกนั้นรู้แก้โลหิตในอุทร รากนั้นรู้แก้โลหิตอันเป็นเพื่อไข้เหนือ กล่าวสังเขป คุณนมสวรรค์ตัวผู้มาสิ้นแต่เท่านี้ เนี่ยนะคะ <laughs> ออกเป็นช่อใหญ่เลย อ่ะ มาดูนมสวรรค์ตัวเมียนะคะ ช่อแดงอาจจะเห็นในมุมที่จำกัดหน่อย เพราะว่าเขาขึ้นไปสูงเหนือยอดไม้แย่ๆ มันก็เลย มีมุมที่จำกัดแล้วเราก็คงเข้าไปให้ดูได้แค่นี้ แต่เซิร์ชในเน็ตได้นะคะ เขาก็จะเป็นช่อเป็นชั้นสวยๆ สวยมากนะคะ ต้นนี้ เป็นไม้ที่ขึ้นตามชายป่าดงดิบทั่วๆไป แต่ก็จะต้องหายากไปทุกทีแล้วแหละ เพราะป่ามันก็ถูกทำลายลงไปเรื่อยๆ อ่ะ เรามาดูสรรพคุณ จะกล่าวสรรพคุณนมสวรรค์ตัวเมีย ต้นนั้นรู้แก้ฝีฝักบัว ใบนั้นรู้แก้พิษ ฝีดาษ อันชื่อว่ามารัตตะ ดอกนั้นรู้แก้พิษสัตว์ทั้งปวงแลฝี แลพิษฝีกาฬ รากนั้นรู้แก้ลมให้ซ่านออกมา กล่าวสังเขปคุณนมสวรรค์ตัวเมียมาสิ้นเท่านี้ และนี่ก็คือบรรยากาศของ สวน ที่บ้านร้านวรากรสมุนไพรนะคะ เราก็จะเป็นบรรยากาศที่อิงธรรมชาติแบบนี้ ใครอยากมาเยี่ยมชมเลือกซื้อต้นไม้ ก็สามารถนัดหมายกันมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ปรากฏอยู่ท้ายคลิปนะคะ ก็มีสมุนไพรอยู่ ร้อยสองร้อยกว่าชนิด นัดหมายกันเข้ามาก่อน ทักกันเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านพักส่วนตัว แต่เราก็เปิดให้คนที่สนใจจริงๆ เข้ามาแวะชมเลือกซื้อต้นพันธุ์สมุนไพรต่างๆ ที่เราสะสมเอาไว้ได้นะคะ แต่ก็ถามกันเข้ามาก่อน เพราะบางต้นมันก็อาจจะมีเป็นช่วงๆ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ